สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เจี๊ยบมานั่งรถเล่น จะพาดูหิมะบรรยากาศของเมืองเอกคเนตฟินแลนด์ทางใต้นะคะ ไปดูกันนะคะว่าเป็นอย่างไร ตอนนี้หิมะตกเยอะ ขาวไปหมดทั้งเมืองเลย ดูแล้ว สวยเวอร์วังเหมือนเราอยู่บนสวรรค์เลยนะคะ ไปดูกันค่ะ ขับรถไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ หน้าหนาวของฟินแลนด์ตอนนี้ ตอนนี้ติดลบ สิบสาม องศา ข้างนอกอากาศเย็นกำลังสบาย หนาว ทุกหย่อมหญ้าเป็นหิมะหมดเลยขาว ก็ก็ยังมีคนมาเดินเล่นนะคะ นี่จ้า มุมนี้เป็นมุมที่เจ๊ยบเคยถ่ายตอน summer เนาะ เจ๊ยบเคยถ่ายไปแล้วรอบหนึ่งแต่ตอนนี้ winter เจ๊ยบก็มาถ่ายอีกรอบหนึ่งเป็นคนละบรรยากาศเลย สวยมาก นี่ขาวตลอดข้างทางเลย นี่เป็นถนนในเมืองเอคเนก เอคเนกเป็นเมืองเล็กๆของฟินแลนด์ทางใต้ เมืองนี้เขาจะใช้ภาษาสวีดิชมากกว่าค่ะ เราอยู่ติดกับสวีเดนเลย นี่จ้ะบรรยากาศ รถคันไหนที่ไม่ได้ออกจากบ้านก็จะขาวแบบนั้นแหละนะคะ ดูหลังคาบ้านจ้าดูแม่น้ำ แม่น้ำก็จะเป็นน้ำแข็ง โอ้ มีน้องหมาด้วย คนพาน้องหมามาเดิน นี่จ้ะ สนามหญ้าที่เคยเขียวชอุ่มตอนนี้ก็ปกคลุมไปด้วยหิมะที่ขาวไปหมดแล้ว สวยมาก เราเคยอยู่เมืองร้อน แต่พอมาเห็นหิมะขาวๆแบบนี้ก็จะตื่นเต้นจ้าบรรยากาศสวยงาม เย็นสบายนะ ไม่ได้เย็น ไม่ได้เย็นมากถึงว่าอยู่ไม่ได้เย็น เย็บใส่เสื้อสอง สองชั้น ใส่หมวก ใส่ถุงมือ ใส่ถุงเท้า ใส่กางเกงสามตัว ดูค่ะ ท้องฟ้าออกเป็นสีส้มๆ มีแดดนะจ๊ะ มีแดด เนี่ยคนไปเดินเล่นพาลูกน้อยเดินเล่นอืมแล้วก็มีคนเดิน เดินในน้ำ แต่ก่อนเนี่ยมันเป็นแม่น้ำ แต่เดี๋ยวนี้มันเป็นหิมะ คนไปเดินเล่น มีคนเดิน กล้องไม่ค่อยชัด ต้นไม้ต้นนี้จะเป็นต้นไม้ที่สวยมากเวลาหิมะยังไม่ตกแต่เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิ มันจะเหลืองเต็มต้นเลย นี่เป็นถนนเล็กๆในเมืองเอกเนก เอกเนกเป็นเมืองเล็กๆทางตอนใต้ของฟินแลนด์ ชื่ออีกอย่างนึงคือตัมมิซาลี อยู่ในลาซิบรี ลาซิบรีถ้าออกเสียงผิดก็ขออภัยนะจ๊ะ นี่ค่ะ ท้องฟ้าสวยมาก นี่ เห็นไหมเอ่ย นี่คนคนก็ไปเดินกันในในน้ำ กล้องไม่สูงนี่ค่ะ สนามเด็กเล่นจ้ะ ตอนนี้หิมะเต็มไปหมดเลย ขี่รถชมเมืองนะจ๊ะ เป็นเมือง คะเน เป็นบรรยากาศ ข้างทางรอบๆเมือง ผู้คนที่อยู่เมืองนี้ ไม่ค่อยเยอะไม่ค่อย คนอยู่เมืองนี้ไม่มากเท่าไหร่ เมืองเล็กๆเงียบสงบ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You, you make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You, you hold my world again. You Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. And there's no more fears left in me. I can see you light my way.